ท่านี้ช่วยหนูออกแรงนะเดี๋ยวหนูจะช่วยนิดเดียว โอเคไหมคะ เหมือนกับท่าเมื่อกี้เลย ยกแขนขึ้น ลง อันนี้หนูจะออกแรงน้อยมาก
ค่ะแล้วให้เขาทำเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมคะ
นะคะ ถูกต้องคนไข้ทำเองเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าเขามีแรงเนาะ โอเค สามเนี่ยทำเอง สี่ อ่า อันนี้เขาทำเองนะคะ หก เยี่ยมมาก
ยิ้มสิยิ้มสิยิ้มสิ
เจ็ด เยี่ยมมาก
นับด้วย
อ่า สวยมาก ดีค่ะ โอเค อ่า ทำเอง อันนี้หนูไม่ได้ช่วยเลย
ทำบ่อยๆจะได้ฟื้นตัวเร็วๆเนาะ กล้ามเนื้อจะได้ไม่ล็อก
ใช่ค่ะ
เนาะ
อันนี้เราจะเป็นการกระตุ้นเพิ่มความแข็งแรงแล้ว
คุณหมอขี่มอไซค์มานะ
แบนมาค่ะ
เช็คเช็คเช็คตัวเองเช็คเอาท์มาอย่างรวดเร็ว
โอเค เหนื่อยไหมคะ เยี่ยมมาก
หมอเหนื่อย
หมอเหนื่อย อันนี้กางแขนนะคะ กางแล้วหุบทำเอง หนึ่ง
เออ
อ๋อ เอาไปฝั่งนู้นใช่ไหมคะ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ได้ได้ สาม สี่ ลง กางออก หก
ออกด้านข้างก่อนแล้วให้ขึ้นข้างบนเนาะ
กางออก แล้วก็แนบ
อืม
สิบแปด สิบเก้า เยี่ยมค่ะ อีกข้างเดียว โอเค อ่า ต่อไปท่านี้
ยกสองข้าง
ใช่ ท่านี้นะคะ ทำเองเลย ท่านี้ หนึ่ง อ่า ทำเอง เห็นไหมคะ เขาทำเองเลยท่านี้
เร็วด้วยนะ
ใช่ เราจะกระตุ้นให้คนไข้ทำเองเป็นหลัก อ่ะ อาจจะให้แรงต้านเล็กน้อยก็ได้
อืม
อ่า นี่หนูให้แรงต้านเขา
แรงต้านคือจับที่ข้อมือ
จับต้านเขาไว้ เพื่อเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อ
เพื่อให้เขาออกแรงเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
อืม
ยิ้มได้เปล่าเนี่ยนายม ยิ้มดิ
ว้าวยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้วหล่อเนี่ยใครตัดผมให้เนี่ย
ยิ้มให้เห็นฟันหน่อยดิ
น่ารักจัง
<laughs> เฮ้ย
หน้าตาสดใส
ดีมากเลยค่ะเนี่ย
ปกติแกวิ่งข้ามถนนวันละร้อยรอบ
เดินจิ้ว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 
โซ
เออนะ ตอนนี้ต้องไปนอนออกกำลังก่อนแล้วเดี๋ยวมาวิ่งใหม่นะนายม
อ่า กระดกขึ้นอย่างนี้อ่ะทำเองขึ้นลง
เวลาวันศุกร์นะลุงเขาคิดถึงลุงยมไหมยมเลย
หนึ่งอ่ะทำเองนะอันนี้เขาทำเองอยู่นะคะสอง
นี่คือกรรมหรืออะไรนะฮะ
สาม อ่ะอันนี้กระดกข้อมือจริงๆก็คือจะให้เขาทำท่านี้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ขึ้นลงขึ้นลงเห็นไหมคะเขาออกแรงเองก็จะได้ข้อมือ
ค่ะ
ค่ะอ่าเยี่ยมเลย
อ่ะ
แล้วหนูก็ไม่ออกสิ แล้วหนูก็ไปดูทำไงล่ะ ถ้าหลานไปดู
ทำเองเลยนะเนี่ยเก่งมาก
แล้วหนูก็ไปดูทำตาม
เดี๋ยวคุณหมอทำข้างด้านหลังให้ด้วยนะคะกลัวเบส
ได้ อ๋ออ่ะทีนี้กำแบก
ที่แบบ กำแบ
ทำเองเลยท่านี้หนึ่งกำอย่างนี้เลย
ทำแรง
สองสาม
ทำได้
สี่ห้า
อ้าวไปถอดกางเกงทำไมเรา
หก
เต็มที่สิ
เจ็ด
แบเต็มที่อือ
แปด เก้าสิบสิบเอ็ด
ตรงนี้เราก็ไม่เหนื่อยเขาทำเอง
สาม
สิบสี่
ห้า
สิบห้า
ไหลนี่มาเฉยๆเออ
หกเจ็ด
ๆทำสูแรงเลย
แปด
อ่า
สิบเก้า
โกงนี่ไม่กำไม่กำ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวยี่สิบนิ้วโป้งล่ะนิ้วโป้งล่ะคะนิ้วโป้งทำได้เปล่าอ่าถูกต้องก็คือหุบหุบกลางถูกต้องประมาณนี้พอได้นะคะ
<laughs> เอ อ ค่ะ
ทีนี้เหมือนกันแต่ให้ออกแรงเองจับเหมือนเดิมเลยประคองใต้ช่องเท้าอีกข้างหนึ่งจับใต้เข่าแล้วก็งองอสะโพกแล้วถีบออกมาออกแรงเอง
ถีบถีบเองเลยถีบข่า
หนึ ง เยี่ยมอ่านี่ต้องให้ออกแรงเอง
อ่า
เราก็จะให้แรงต้านเขาเล็กน้อยนะคะ
คือจับไว้ก่อนเพื่อให้เขายันออกเอง
ใช่ ใช่ อ่ะถีบเลยถีบเลยหูแรงดีถีบแรงๆ
อืม ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
เจ็ดถีบเลยแปด
นั่งปั่นจักรยานมาเลย
เก้าถีบออกมานะคะถีบออกมาให้สุดเลย
ทำไมไม่เดิน
สิบเอ็ดอาทิตย์ขา
อย่าไปซักกางเกงยังอีกไปเถอะ
สิบสอง สิบสาม
ไม่เดินมา
สิบสี่ สิบหก
ไม่ไม่สนใจละ ไปดูทางอื่นละ
สิบเจ็ด
นี่นี่นี่นับเลย
สิบแปดช่วยดูหน่อยได้เปล่า นับสิบเก้าแล้ว
นั่นไม่ได้นะ
อีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียว
เอาหน้าจะ
ถีบเลยยี่สิบ
บาให้ พยาบาล
โอเคเหยียดออกไป
ออกกำลังกายอ่ะ
ใช้ได้ จับเหมือนเดิมต่อไปนะคะกาง
กลางข้าง
ข้างนี้จะตึงนิดหน่อย
อ่า
ยืดหน่อยนะคะ กางขาออกมาได้ไหมคะ หนึ่ง สอง
นี่คนนี้ก็เป็น ให้น้องหญิงมาทำให้วะ
อ๋อ
จำไม่ได้มั้ง
ไม่คนละคนค่ะ
อ๋อคนละคนเหรอ
คนนี้คุณนุ่น คนนั้นคุณหญิง
สาม
อ๋อ
ของพี่ได้คุณหญิงนะ คุณหญิงเชิญจริงชื่อห่ญิง
สี ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ดีน้องนุ่น
ห้า
ทำไมต้องสั่นด้วยอ่ะ
หกช่วยกัน
เก่ง
เจ็ด
เก่ง
ยังแข็งอยู
ยังแข็งอยู่
่
เอาเอาเอา
เก้า ออกแรงช่วยกันได้ไหมคะ สิบ ทางออกนะ สิบเอ็ด สอง ช่วยกัน สิบสี่ สิบห้า สิบหก
ยังดูมีแรงมากกว่าเฮอานะ
ฮะ
พี่ยมอ่ะ
เขาเป็นน้อยไง
อืม
เผื่อจะหายก่อนด้วย
เหรอ
สิบเก้า ยี่สิบ ขอยืดขาหน่อยนะ
ต้องกินยาหมอคนนี้คนเดียวนะ อย่าอย่าอย่าไปเอาอันอื่นมาช่วยนะ ให้เขาดีก่อนนะ หมอคนนี้ดีที่สุดในโลกแล้วพ่อได้อย่างเดียว ถ้าไม่เชื่อหนูไม่รู้จะว่าไง ที่สุดในโลกเลยนะ
ยืดขึ้นนิดหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อตรงนี้
ขนาดเขาไปฉีดยาที่บางใหญ่อ่ะ ความดันขึ้นอ่ะ ก็ต้องมาหาหมออำนาจเลย
ท่านี้กระดกข้อเท้าให้หนูได้ไหมคะ กระดกขึ้นลง
กระดกข้อเท้า
ขึ้นถีบลง เห็นไหม ทำเองถูกต้อง ช้า
บางทีแกนั่งไขว่ห้างแกก็ยังกระดกเล่นเลยปกติอะ
ๆโอเค
กระดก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 แกอยู่ไม่ค่อยสุขหรอกคนเนี้ย
เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง
อากงไปไหน
สี่
อากงอากง
ช่วยหนูหน่อยนะ
เร็วเร็วน้ายม
หก
ทำกายภาพก่อนอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น
มามาช่วยหนูก่อน
ช่วยนะ ตาเรียกเลย
มามาช่วยกันแล้วช่วยกันทำกายภาพได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยยกแขนนะ ช่วยกันไหมตา
แขนโอเคแล้วนี่
แขนนะ
แขนดีค่ะ ข้างนี้ดีมากเลย
เธอทำเลยยกแขนให้ตายกแขนมาเธอยกแขนขึ้นเร็ว
เดี๋ยวหนูเอาศีรษะลงได้ไหม อันนี้สุดแล้ว
เอาสุดแล้วเหรอคะ
สุดแล้ว อันนี้ใช่ไหมคะ
มันไม่ได้ข้างเดียวมั้ง
อ๋อ
หมุนได้ข้างเดียวมั้งหัว
เพราะเขาเอาหมอนสูงเหรอ
เอาศีรษะลงนิดนึงหนูจะให้ยกก้นดู